เพลงเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิหนึ่งสองสามมา เดินเดินเดินอุ้ยใจดีพี่ อินเตอร์อยู่ด้วยดิหมุนตัวลูก ฟลุปมิสแกรนนาเรียง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเพลงมาที่ร้านโฟกพระนครขอนแก่นนะคะ วันนี้
เปลี่ยนลุค
เปลี่ยนลุค
คือยังก่อน
เปลี่ยนลุค
คือยังก่อน
มันไม่เปลี่ยนลุคไม่สิหรอคะ
เปลี่ยนลุคเลยคือเกิดยังไงปุ๊บว่า
ไม่ บอที่แรกนะ
เคลื่อน
นู่นมันคือเขากล้วย
คือเขาคุ้ย ล่าสุด นะครับพี่น้อง ก็เรากำลังจะไป เอ่อเรากลับมากลับมาจาก
เราเรากลับมาแล้วค่ะ
กลับมาจากโค้งพระนครนะครับผม
แม่
ตอนนี้เขาก็ต้องจะขึ้นโรงแรมไป เปลี่ยนชุดนะครับแล้วก็จะพาไปกินหมูกระทะ
เย้บไดีมาไปแล้วไอ้ด้า
หรือว่าไปดี หรือว่าไปดี
ก็เปลี่ยนอีก
เออไปกันเลย
ไปแม่ขึ้นไปแม่เมาเก่ง
เอาเอาไปยังไง
เอาตาเนี่ยนั่น
นั่งนั่งกินดีกว่า
สวยมาก
มันนี่ช่วยดิน้องหมักแห้ง
เอา
พูดเตยน้องหมักมาข้างสุดลูกเดี๋ยวจะ ทำสิ้น ไม่ใช่หรอพูดเตยไม่ใช่หรอ
ใช่ไหม เตรียมตัวหมุนตัวไปย่างแบบเดินแบบ เฮ้ยเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิหนึ่งสองสามมา เดินเดินเดินอุ้ยใจดีพี่ อินเตอร์อยู่ด้วยดิหมุนตัวลูกฟลุปมิสแกรนนาเรียง โอเคพี่น้อง หมุนเรื่องก่อน
เอาเอาเอาสิลง
โอเคครับฝากที่นี้ไว้ด้วยนะทุกคน
สิลง
โอเคบ๊ายบาย
ไม่